พลังประชารัฐ พลังประชารัฐทำจริง ทำทันที เพื่อให้ประชาชนชาวอีสาน ยี่สิบห้า ล้านชีวิต ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น พรรคพลังประชารัฐทำจริง ทำทันที รถไฟทางคู่จากบึงกาฬสู่อู่ตะเภาระยะทาง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ผ่านจังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และเชื่อมต่อกับจังหวัดสำคัญ ทั้งหนองคาย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ครอบคลุมภาคอีสาน เปลี่ยนแผ่นดินที่แห้งแล้งเป็นเส้นทางคมนาคม ขนส่งทางรางที่ทันสมัย พร้อมทางหลวงพิเศษ แปด ช่องจราจร ขนานตลอดแนวทางรถไฟ ควบคู่ไปกับการพัฒนาพื้นที่ ด้วยการสร้างนิคมอุตสาหกรรม ขนาด สองหมื่น ไร่ กระจายทั่วอีสานอย่างน้อย หก แห่ง ทั้งอุตสาหกรรมอาหาร แปรรูปสินค้าเกษตร พร้อมรับประทาน และฆ่าเชื้อสินค้าเกษตร อุตสาหกรรมเทคโนโลยี อุตสาหกรรมนวัตกรรม อุตสาหกรรมพลังงาน อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมปิโตรเคมี อุตสาหกรรมแขนกล หุ่นยนต์ เอ ไอ ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ ได้เม็ดเงินเข้าประเทศกว่า สี่จุดห้า ล้านล้านบาท สร้างการจ้างงานกว่า สาม ล้านตำแหน่ง สร้างวิทยาลัยอาชีวะ สิบสอง แห่ง ให้ลูกหลานมีอาชีพ เพื่อป้อนให้นิคมอุตสาหกรรมใกล้บ้าน จัดหลักสูตรการศึกษา พัฒนาทักษะแรงงานให้ตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรมนานาชาติ เช่น สาขาคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเมอร์ เอ ไอ สาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์ สาขาเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อสร้างลูกอีสานให้เป็นมนุษย์ทองคำ สาม ล้านคน มีความรู้มากกว่า สอง ภาษา มีรายได้ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป ยกระดับแรงงานอีสานสู่มาตรฐานสากล สร้างท่าเรือบกตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สาม แห่ง ท่าเรือที่มาอยู่ในแผ่นดินอีสานที่ไม่ติดทะเล มีพิธีการศุลกากร และการจัดการเช่นเดียวกับท่าเรือ ขนถ่ายสินค้าอุตสาหกรรม ด้วยระบบรางจากภูมิภาคอีสาน สู่การขนส่งทางทะเล ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือมาบตาพุด สนามบินอู่ตะเภา สร้าง หก นิคมอุตสาหกรรม เตรียมคนด้วยวิทยาลัยอาชีวะ สิบสอง แห่ง เชื่อมต่อโลจิสติกส์อีสานเข้ากับระบบเศรษฐกิจโลก เพื่อนำความเจริญสู่ภูมิภาคอีสานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการพัฒนาด้านที่อยู่อาศัย เกษตรกรรม การบริการ และการท่องเที่ยว มีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ การใช้พื้นที่อย่างสมดุล ประชาชนชาวอีสานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหา พัฒนาทุกพื้นที่ พลังประชารัฐ ทำจริง ทำทันที